ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรอบนมัสการและการเทศนาของเราในวันนี้นะคะ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่ารอบนมัสการในวันนี้จะหนุนจิตชูใจชีวิตของท่าน และหากวันนี้ท่านได้รับพระพรผ่านการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะหนุนใจท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า หรือท่านที่กำลังรู้สึกเหน็ดเหนื่อย และกำลังเผชิญปัญหาอยู่เพียงลำพัง พระเจ้ารักท่าน และพระองค์พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างท่าน พร้อมที่จะเป็นเพื่อนและปลดปล่อยท่านจากภาระปัญหา การรู้จักกับพระเจ้าไม่ยากเลยค่ะ เพียงท่านสแกน QR Code มา จะมีทีมงานที่คอยแนะนำท่านให้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นค่ะ ในพระวจนะของพระเจ้าได้เขียนไว้ว่า บรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ